ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Audio Test กับช่อเอื้องโชติกาจันทรงค่ะ รายการนี้คุณผู้ชมสามารถชมผ่านทางเว็บไซต์ www.caraudiomedia.net ค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถชมย้อนหลังได้ต้องบอกว่าทุกวันแล้วก็ทุกเวลาเลย ผ่านทางเว็บไซต์ YouTube นะคะ แค่คลิกค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถชมรายการของเราได้แล้วค่ะสำหรับรายการ Audio Test นะคะ เราก็จะนำในเรื่องราวของไอเทมเจ๋งๆ เกี่ยวกับเครื่องเสียงสำหรับคนรักเครื่องเสียงรถยนต์ค่ะนำมาฝากกันทุกๆ สัปดาห์เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะไอเทมนั้นอยู่นี่แล้วค่ะ กับ Judge Audio นะคะ ในรุ่น Judge Audio J7S 1222 DVC ค่ะแหมแอบชื่อยาวไปนิดนึงนะคะ แต่กระซิบบอกอย่างนี้ค่ะว่า subwoofer ตัวนี้นะคะ ที่มี 12 นิ้วเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณอึ้งทึ่งแล้วก็ที่สำคัญตะลึงกับความสามารถของเขาแน่นอน จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ J7S1222DVC จาก Judge Audio ตัวนี้นะคะมาแบบว่าเต็มพิกัดกับโครงลำโพงแบบโลหะขึ้นรูปสีเขียวสไตล์ Judge กรวยลำโพงนะคะทำด้วยกระดาษอัดรีดขึ้นรูป Non Press Paper พร้อมกับมีการเคลือบน้ำยาอย่างดี สกรีนโลโก้ Judge Audio ไว้ที่ Dust Cap ตรงกลางกรวยอย่างสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะมีการล้อมด้วยขอบยาง surround ความยืดหยุ่นสูง แล้วก็มีการเย็บอย่างหนาแน่นค่ะ นอกจากนี้มีการขับเคลื่อนกำลัง Voice Coil ชนิดคู่ ความต้านทาน 2+2 โอห์ม และแม่เหล็กขนาดใหญ่ซ้อนทับกันถึง 3 ชั้น สามารถรองรับกำลังขับได้สูงสุดถึง 3,000 วัตต์กันเลยทีเดียวค่ะ มาดูถึงค่าพารามิเตอร์ของ Judge Audio กันบ้างนะคะ เขาวัดกันมาแล้วค่ะ ค่าของเขาก็คือ 46 นั่นเอง พอพูดถึงค่าพารามิเตอร์เรียบร้อยแล้ว หลายคนแอบอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตู้ปิดของเขาเนี่ยจะมีขนาดเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ สำหรับตู้ปิดนะคะ แนะนำอยู่ที่ปริมาตรเพียง 1 ลูกบาศก์ฟุตเท่านั้นค่ะ ปรับจูนอย่างเหมาะสมนะคะ แถวๆ 47 เฮิรตซ์ค่ะ แค่นี้ค่ะ คุณก็จะได้เสียงเบสที่ทุ้มลึกแล้วก็ได้รูปดีทีเดียวค่ะ มาถึงอีกหนึ่งตู้นะคะ ที่ใครหลายคนแอบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนั่นก็คือตู้เปิดนั่นเองค่ะ มาถึงตู้เปิดกันบ้างค่ะ ตู้เปิดนั้นอาจจะใหญ่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นการฟื้นบุคลิกของตัว sub อยู่บ้าง แนะนำนะคะ ตู้เปิดขนาด 1.68 ลูกบาศก์ฟุตค่ะ พร้อมกับมีการวางท่อขนาด 4 นิ้ว ยาว 14.88 นิ้วค่ะ ปรับจูนได้เต็มเหนี่ยวแถวๆ 57 เฮิรตซ์แนะนำนิดนึงนะคะว่าอย่าจูนให้ลึกกว่านี้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเสียงลมที่ปลายท่อ ส่วนทางด้านลูกเบสนะคะ ก็ทุ้มเนียนอยู่พอตัวค่ะ มาถึงอีกหนึ่งตู้กันบ้างค่ะ นั่นก็คือตู้สไตล์ bandpass กันบ้างค่ะ มาดูว่า Judge Audio เขาเอาอะไรมาฝาก สำหรับทางด้านตู้ bandpass นะคะ ใครที่สนใจฟังกันดีๆค่ะ เริ่มกันที่การใช้ตู้ปิดขนาด 0.76 ลูกบาศก์ฟุต แล้วก็ใช้ตู้เปิดใบหน้าขนาด 2 ลูกบาศก์ฟุต พร้อมกับวางท่อขนาด 8 นิ้วที่มีความยาว 10.72 นิ้ว ตู้ใบนี้นะคะก็จะสนองความถี่ได้ที่ 54-85 เฮิรตซ์แล้วก็มีการปรับจูนอย่างเหมาะสมที่ 68 เฮิรตซ์ลูกเบสกระแทกดังพวยพุ่งสำหรับตัวโน้ตสไตล์แข่งอย่างแน่นอนค่ะ รู้จักกันไปแล้วนะคะกับ Judge Audio สำหรับใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษ กระซิบบอกกันอีกนิดนึงค่ะว่านอกจาก 12 นิ้วแล้ว เขายังมี 15 นิ้วอีกด้วยเผื่ออยากได้อะไรที่สะใจเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แอบบอกเป็นการส่วนตัวแอบชอบโครงด้วยค่ะ สีสวยบาดใจเหลือเกินสำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการของเรานะคะ Audio Test ค่ะ ชมได้เลยนะผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ www.caraudiomedia.net นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะ แค่คลิกนะคะ ก็พบหน้ากันแล้ว ด้านล่างนะคะ เอื้อมขึ้นเป็นเว็บไซต์ให้เรียบร้อยแล้วเผื่อใครอยากจะติชมรายการหรือว่าเข้าไปดูไอเทมพิเศษพิเศษ อันนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะ วันนี้ชอเอื้อมไปแล้วนะคะ สัปดาห์หน้ามีไอเทมดีๆนำมาฝากกันอีกแน่นอน วันนี้สวัสดีค่ะ